สวัสดีครับ ARTIE นะครับ และนี่คือรายการ สิบ นาที สิบ นาทีอะไร เดี๋ยวต้องมีต่อท้ายแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้คิดนะครับ ก็จะเป็นการสรุปข่าวสารข้อมูลที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศไทย แล้วก็ทั่วโลก ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกท่านควรรู้ ให้จบครบใน สิบ นาทีนะครับ ในตอนแรกนี้เราก็จะพูดกันถึง สอง เรื่อง ก็คือเรื่องของโควิด แน่นอนไม่พูดถึงไม่ได้ แล้วก็เรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของการชุมนุม ในวันที่ เจ็ด สิงหาที่ผ่านมา เริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ เรื่องของโควิด ประเทศเรานะครับ ก็ได้ก้าวเข้าสู่ยุคของการติดเชื้อโควิด วันละ สองหมื่น คนนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ก็สัปดาห์ที่แล้วก็มีผู้ติดเชื้อทะลุ สองหมื่น มาเป็นเวลา หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ตัวเลขก็ หนึ่ง อาทิตย์ก็ปาไปแล้วแสนกว่าคน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตวันละประมาณ ร้อย สองร้อย สามร้อย คน ก็เป็นที่น่าห่วงกังวลมากๆนะครับ หลายๆคนก็เลยต้องการให้รัฐบาลเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพของนโยบายในการจัดการกับโควิดให้มากขึ้นนะครับ แล้วเมื่อ สาม สิงหาที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ก็มีการขยายพื้นที่ที่เป็นสีแดงเข้มที่ต้องมีการเคอร์ฟิวนะครับ จาก สิบสาม จังหวัดเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ สาม สิงหาคม แล้วก็จะไปจบที่ สิบแปด สิงหาคม เป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับ แต่ว่า ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นก็อาจจะมีการขยายไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม อีกเรื่องที่สำคัญเกี่ยวกับโควิดนะครับ ซึ่งเป็นที่ถกเถียงในโลกออนไลน์ตั้งแต่ สอง สัปดาห์ ตั้งแต่ สอง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์ ซึ่งได้รับการบริจาคมาจากสหรัฐอเมริกาจำนวน หนึ่งล้านห้าแสน โดสกว่าๆ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยสาธารณสุขบอกว่าจะจัดสรรให้บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็บุคลากรด่านหน้าที่ต้องสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิดจำนวน เจ็ดแสน คน มีการตั้งข้อสังเกตจากในโลกออนไลน์ว่าหลักเกณฑ์ในการรับวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยเป็นหลักเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะไร้สาระ เพราะว่า คนที่มีสิทธิ์จะได้รับไฟเซอร์เนี่ยจะต้องได้รับวัคซีนซีโนแวคสองเข็มหรือซีโนฟาร์มสองเข็มเท่านั้น คนอื่นหมดสิทธิ์ พอมีการด่ากันเกิดขึ้นมากๆเข้า ก็เลยมีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์ในการให้วัคซีนวัคซีนไฟเซอร์กับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็บุคลากรด่านหน้า เป็นคนที่ได้รับซีโนแวคสองเข็มหรือซีโนฟาร์มสองเข็มก็สามารถรับไฟเซอร์เป็นเข็มกระตุ้นเข็มที่สามได้ รวมถึงคนที่รับวัคซีนใดๆก็ตามหนึ่งเข็มก็สามารถรับไฟเซอร์เป็นเข็มที่สองได้ คนที่เคยติดเชื้อแต่หายแล้วก็สามารถรับวัคซีนไฟเซอร์หนึ่งเข็มได้ ทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้เริ่มมีการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ไปให้โรงพยาบาลในต่างจังหวัด แต่ เมื่อเช้านะครับก็เพจดังหลายๆเพจก็มีการตั้งคำถามว่า จากตัวเลขเอกสารที่เขาได้รับมาเนี่ยนะครับ มีการมอบวัคซีนไฟเซอร์ไปเพียง ห้าแสน โดส และอีก สองแสน โดสที่เหลือมันหายไปไหน จนมีการดันแท็กใน Twitter ว่าไฟเซอร์หายไปไหน ขึ้นเป็นเทรนด์ Twitter ในวันนี้นะครับ แต่เมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมาสาธารณสุขก็ได้แถลงข่าวว่าวัคซีนไฟเซอร์ที่ได้จัดสรรไว้ราวๆ เจ็ดแสน โดส มีการจัดส่งรอบแรกไปแล้วประมาณ สี่แสนสี่หมื่นหกพัน โดส แล้วก็จะมีการจัดส่งรอบที่สองอีก สองแสนห้าหมื่น โดส ตรงนี้ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่คลาดเคลื่อนหรือเปล่า เราก็ต้องตามดูต่อไปนะครับ เพราะว่ามันมีความห่วงกังวลจากประชาชนชาวไทย ตั้งแต่ที่รู้ว่ามีการบริจาควัคซีนไฟเซอร์ของสหรัฐว่าวัคซีนเหล่านี้จะไปตกถึงมือบุคลากรทางการแพทย์จริงๆหรือเปล่า แล้วก็ความกังวลเนี้ยมันไม่ได้เป็นการเกินเลยเลย เพราะว่าเราจะเห็นว่า สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับมีข่าวการทุจริตวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ เป็นการขายคิววัคซีนหัวละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งมีการตรวจสอบพบว่าเป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นจับตาดูว่าไฟเซอร์ที่ได้รับบริจาคมาเนี่ยจะไปถึงมือบุคลากรด่านหน้าแล้วก็ประชาชนจริงๆหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับโควิดก็คือ เรื่องของฟ้าทลายโจรนะครับ เราจะเห็นว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ผลิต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 ภัณฑ์ฟ้าทลายโจรในตลาดเนี่ยถูกกว้านซื้อไปเกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็หาซื้อยากมากหลายๆคนก็ตุนฟ้าทลายโจรไว้ เพราะว่ามีการส่งต่อข้อมูลกันว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยสามารถ ลดโอกาสปอดบวมจากโควิดได้ แต่ปรากฏว่าวันนี้นะครับทางทีมผู้วิจัยที่ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องฟ้าทลายโจรในการลดโอกาสปอดบวมของโควิดเนี่ยได้ถอนการวิจัยออกจากวารสารที่ส่งไปตีพิมพ์แล้ว โดยพบว่ามันมีการคำนวณค่า V P value คลาดเคลื่อนนะครับ แล้วก็พบว่าณตอนนี้เนี่ยหลักฐานวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุนการใช้ฟ้าทลายโจรรักษาโควิดเนี่ยมันยังไม่เพียงพอ ต้องรอการวิจัยซ้ำด้วยกลุ่มตัวอย่างที่ใหญ่ขึ้น พอข้อสรุปใหม่ล่าสุดที่ได้มานะครับมันคือข้อสรุปที่บอกว่าฟ้าทลายโจรเนี่ย ลดปอดบวมในคนไข้โควิด สิบเก้า ได้ไม่แตกต่างจากยาหลอกหรือพลาซิโบนะครับ ตอนนี้ก็ยั้งการซื้อฟ้าทลายโจรไว้ก่อน เพราะว่า หลักฐานตอนนี้บอกว่ามันไม่ได้ลดการเกิดปอดบวมในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้จริง อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นดราม่าในโลกออนไลน์ก็คือเรื่องของแผ่นป้ายไฟเซอร์ที่นครสวรรค์ มีการแชร์รูปภาพนะครับที่เขียนว่านายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มอบวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์จังหวัดนครปฐมนครสวรรค์ขอโทษครับ ในจุดนี้นะครับก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับคนในโลกออนไลน์ เพราะว่า เขาคิดว่าไม่ควรจะมีการเคลมแบบนี้เกิดขึ้น แต่เมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ ทางเลขาของคุณอนุทิน แล้วก็รองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาบอกว่า ไม่มีป้ายดังกล่าวไม่เห็นป้ายดังกล่าวในวันงานนะครับถามใครก็บอกว่าไม่มีแต่ปรากฏว่านายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครปฐมนครสวรรค์นะครับก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าป้ายนี้มีจริงๆ แล้วก็ได้เอาขึ้นฉากหลังจริงแต่พอก่อนงานจะเริ่มเนี่ยเขาได้เห็นแล้วก็ตรวจพบว่ามันไม่เหมาะสมอาจจะโยงไปประเด็นการเมืองได้ก็เลยมีการถอนป้ายลง แล้วเขาก็บอกว่าป้ายนั้นไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องรอดูต่อไปว่าบทสรุปมันจะเป็นยังไงสรุปป้ายมีจริงหรือไม่มีจริงแต่หลายๆคนก็ได้ส่งรูปมาให้ดูว่ามันมีป้ายนี้จริงๆซึ่งมันอาจจะมองดูเป็นเรื่องไร้สาระนะครับแต่จริงๆแล้ว พิธีรีตองแบบนี้นะครับการมีป้ายอะไรแบบนี้ใครมอบมอบอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวมองว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณแล้วก็เสียเวลานะครับที่จะต้องให้บุคลากรมานั่งรอการมอบของจากหน่วยงานรัฐนะฮะแทนที่จะมอบมอบไปกันลับหลังให้มันจบๆกันไปเลยเพื่อที่จะได้เอาเวลาแล้วก็เอา งบประมาณเนี่ยไปทำอย่างอื่นที่เกิดประโยชน์กับประชาชนนะฮะตรงนี้ก็คิดว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องจัดพิธีรับมอบอะไรยิ่งใหญ่นะครับครับแต่ว่าก็แล้วแต่ละกัน เรื่องต่อไปที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของการชุมนุมในวันที่เจ็ดสิงหาที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ได้มีการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิโดยการนำของกลุ่ม Free Youth นะครับหรือเยาวชนปลดแอก ทีนี้เนี่ย การชุมนุมเนี้ยก็เป็นเรื่อง ถกเถียงขึ้นมาในโลกออนไลน์เพราะว่าได้มีผู้ชุมนุมหลายฝ่ายนะครับคนที่อยู่ฝั่งผู้ชุมนุมก็บอกว่าการชุมนุมในวันที่เจ็ดเนี่ยไม่ควรเกิดขึ้นเพราะว่าในตอนแรกเนี่ยกลุ่ม Free Youth เนี่ยได้ประกาศสถานที่ชุมนุมว่าจะมีการชุมนุมเกิดขึ้นที่พระบรมมหาราชวัง ซึ่งหลายฝ่ายมองว่ามันอาจจะเป็นการยั่วยุฝั่งรัฐให้ใช้ความรุนแรงในระดับที่เพิ่มมากขึ้นกับประชาชนเพราะว่าจะเห็นได้ว่าแม้การชุมนุมที่ผ่านๆมาเนี่ยจะถูกจัดในบริเวณที่ไม่ได้มีความสำคัญทางความมั่นคงใดๆเนี่ยยังมีการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใช้แก๊สน้ำตาหรือกระสุนยาง การไปชุมนุมในบริเวณที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เนี่ยมันจะยิ่งเป็นการยั่วยุให้ฝ่ายรัฐเนี่ยเพิ่มการใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมมากขึ้นก็จะทำให้ผู้ชุมนุมไม่ปลอดภัย ครับแต่พอ ถึงเวลาชุมนุมจริงๆแล้วเนี่ยตรงบริเวณพระบรมมหาราชวังบริเวณ บริเวณสนามหลวงเนี่ยฮะก็ได้มีการทางฝ่ายความฝ่ายรัฐเนี่ยก็ได้มีการนำตู้คอนเทนเนอร์นะครับมาตั้ง กั้นเอาไว้ไม่ให้ประชาชนผู้ชุมนุมสามารถเข้าไปได้แต่ปรากฏว่าในเพจของเพจของ Free Youth ก็ได้มีการขึ้นโพสต์ว่าแกงหม้อใหญ่เปลี่ยนสถานที่ชุมนุมจากพระบรมมหาราชวังเป็นทำเนียบรัฐบาลแทนนะครับ ผู้ชุมนุมก็เลยย้ายที่ชุมนุมจากตรงนั้นไปเป็น อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แต่ว่าก็ได้ถูกตำรวจและทหารนะคะสกัดกั้นไว้ไม่ให้เข้ามาในพื้นที่ เขาก็เลยเปลี่ยนแปลงที่ชุมนุมไปเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแทน เพื่อที่จะเคลื่อนที่ไปที่บ้านพักของนายกประยุทธ์แทน ก็มีการชุมนุมเกิดขึ้น แต่ปรากฏว่า เริ่มชุมนุมได้ไม่นานนะครับ ก็มีการยิงแก๊สน้ำตา แล้วก็กระสุนยางใส่ผู้ชุมนุมนะครับ ก็มีการชุลมุนชุลมุนวุ่นวายกันเกิดขึ้น แล้วนอกจากนี้มันก็มีสิ่งหนึ่งที่เป็นเป็น สิ่งที่น่าตกใจสำหรับหลายๆคนก็คือมีรถตำรวจ ถูกเผา ซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนเผานะครับ ผู้ชุมนุมก็บอกว่าเป็นการสร้างสถานการณ์จากฝ่ายรัฐ ฝ่ายรัฐก็บอกว่าเป็นการกระทำของผู้ชุมนุม ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องรอดูข้อสรุปต่อไปว่าเป็นฝีมือใครกันแน่ ทาง Free Youth เขาก็ได้ประกาศยุติการชุมนุมในเวลาประมาณ สี่โมงนะครับ แต่หลังจากยุติการชุมนุมแล้วก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการยิงกระสุนยางหรือแก๊สน้ำตาที่ถูกยิงต่อไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้พอการชุมนุมจบลงในโลก Twitter ก็ได้เริ่มมีการสร้าง Hashtag ban Free Youth ขึ้น ก็มีการถกเถียงกันใน Space ของ Twitter นะครับว่าการจัดการชุมนุมของ Free Youth ในวันนี้มันไร้ทิศทาง แล้วก็มันเพิ่มความเสี่ยงให้กับผู้ชุมนุม เพราะว่าผู้ชุมนุมหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารจากใน Facebook และ Twitter นะครับ ก็อาจจะเข้าใจผิดแล้วก็ไปชุมนุมที่พระบรมมหาราชวัง แล้วก็อาจจะถูกจับได้ แล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบ หลายฝ่ายก็มองอย่างนี้นะฮะ ในขณะที่ฝั่งที่เห็นด้วยกับ Free Youth ก็บอกว่าการกระทำการแกงเนี่ยมัน justified เพราะว่ามันเป็นการเซฟผู้ชุมนุม ก็มีการถกเถียงกันนะครับ ในเรื่องของกลยุทธ์ยุทธวิธีที่ Free Youth ใช้ว่า มัน อาจจะไม่ สามารถทำให้ได้ชัยชนะ หรือนำพาม็อบไปสู่จุดที่ต้องการได้นะครับ ก็เกิดการถกเถียงขึ้น ซึ่งในตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปอย่างแท้จริง เพราะว่าแกนนำ Free Youth ที่มีส่วนสำคัญในการตัดสินใจจริงๆ ไม่ได้มาร่วมถกเถียงด้วยนะฮะ ในโลก Twitter ก็เลยมีการถกเถียงกันขึ้น แล้วหลายๆคนซึ่งเป็นฝ่ายผู้ชุมนุมก็มองว่าการเถียงกันเนี่ยมีแต่การจะทำมีแต่ทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยแตกแยกกันเอง แล้วก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเข้มแข็งขึ้น แต่หลายคนก็มองว่าการถกเถียงทะเลาะกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติในการเรียกร้องประชาธิปไตย มันยิ่งทำให้การเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยเข้มแข็งขึ้นด้วย เพราะว่ามันทำให้ มีบรรยากาศของประชาธิปไตยในการถกเถียงกันอย่างแท้จริง แล้วก็อาจจะทำให้การชุมนุมเนี่ยเปลี่ยนผ่านไปสู่อะไรที่ดีกว่า มีกลยุทธ์ มีทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องรอดูว่าการชุมนุมจะเปลี่ยนแปลงไหม หรือว่ามันจะนำไปสู่ข้อสรุปแบบไหน เราก็ต้องลองมองดู ต้องรอดูนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ในช่องคอมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นในทางไหนนะครับ ก็เมนต์มาได้เลยด่ามาได้เลย หรือ ร่วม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 แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ